พี่น้องเนาะเอา ใส่เบิ้ง ผมว่าแล้วมันสิแม่นครับพี่น้อง อืม เอาเบิดหนีแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ลองเบิดหนีดู อืม อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนนะครับจ่ากวางชาแนลพบพ้อกับพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาเครื่องในหมูนะครับ มาฝากนะครับจักมีหยังแน่พี่น้องมีตับมีไส้มี หน้ากาก มีลิ้นนี่อันนี้ลิ้น นี่ลิ้นพี่น้อง อันนี้ ตับ หน้ากาก นี่ <laughs> ไส้ พี่น้องประมาณนั้น บัดนี้เอาน้ำซุปฮ้อนๆเอามาห่องคอน้ำ <laughs> อันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยวน้ำจิ้มส้ม แล้วก็มีผักแก้มอันนี้เป็นสายบัวพี่น้อง <laughs> ยังบ่ได้แกะยางออกอยู่ ผักกระเดาหมากมะละใหญ่นะครับนอกบักทั่วแหน่ผักบุ้งแหน่ประมาณนั้นอันนี้เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มหมูย่างครับแต่ว่าสิมาใส่กับหมูต้มเบิง หมูกันที่แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเอา ใส่เบิง อึบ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  แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องคิดหยังหลายยาวได้ยาวคือเก่า นั่น <laughs> ฮึบ คืออยู่พี่น้องสีสัน พอได้อยู่ เอาลิ้นก่อนเนาะ บ่ได้ตัดได้ครับพี่น้องนี่ ลิ้นก่อน ผมว่าแล้วมันสิแม่นครับพี่น้อง อืม แม่นครับ <laughs> เป็นตระกูลหมูคือกันเนาะ อืม อันนี้แบบผมครับ อืม ห่องคอ ลองคอบ่พี่น้องว่าบ่ถือ เปื่อยดีครับ เป็น ร้านขายหมู ประจำนู่นนาของพันครับพี่น้อง <laughs> ผลิตต้มเครื่องใน ต้มลิ้น ต้มหน้ากากเปื่อยๆแล้วครับน้ำซุปเนี่ยครับ ต้มส้มนะครับต้ม ต้มอย่างก็เฮือน เปรี้ยวนะครับแบบเปรี้ยวแบบจ้ำนะครับเพิ่นจะมาขายเป็นประจำ จากกวงกันอาจจะเป็นลูกค้าเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> ตัดได้แล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นจำจากกวงได้แล้วครับ เพิ่นว่าเพิ่นนำเบิ่งคลิปจากกวงมา <laughs> ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับที่กดติดตามนะครับเนาะ เอาแซ่บ รับกันกับจากกวงทุกๆมือนะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นใส่ ใส่ต้มเปื่อยป่ะเนี่ย นั่นอืม เป็นน้ำจิ้มหมูย่างโดยตรงเลยพี่น้อง อยู่ในห้าง มีอยู่ครับ เขาเขียนไว้ว่าน้ำจิ้มหมูย่าง แต่จากกวงบอเอามาย่างครับเอาแบบหนึ่งไงพี่น้อง จากกวางลองตับเบิ่งดู เอาเบิดหนีแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> ลองเบิดหนีดู อืม อืม แซ่บเพื่อเก่าเพื่อง เอาขมใส่เลย สายขม จากกวางจัดช่องกินกันสิเป็นเป็นสี่แล้วพี่น้อง ประมาณนี้ครับ <laughs> กินไปกะ พอไปน้ำเนี่ย นะครับตามอรรถรสตามรสชาติอาหาร ที่จากกวางนำมาฝากพี่น้องเนาะ จากกวางมาอยู่จังหวัดนครนายกนี่ได้ ปีห้าสิบสองครับ หกศูนย์ หกสองหกสี่สิบห้าสิบหกปีมั้งพี่น้องประมาณนี้ป่ะ สิบสี่สิบห้าหกปี ปีห้าสิบสองมาอยู่นี่ครับ ลงมาอยู่นี่ ก็จนเท่าเดียวนี่ครับพี่น้อง ถ้าจะเป็นบ้านเกิดเกิดอีหลีนั่น เกิดอยู่ศรีสะเกษครับ เกิดอยู่จังหวัดศรีสะเกษ บ้านเด็กก็มาเติบโตอยู่จังหวัดยโสธรนะครับต้นใหญ่พี่น้อง เดี๋ยว ตัดมาพี่น้อง ก็ส่วงหนังดู นั่น นั่น <laughs> ช่วงนี้เป็น ช่วงทอดสูตรขึ้นบอกให้พี่น้อง <laughs> ช่วง ช่วงทอดสูตรช่วงหน้ากากขึ้นพี่น้อง นั่น มันมันสิหลายเนี่ยปองลมบ่ <laughs> ปองลมพี่น้อง อืมยำง่าย ก็ทุกอย่างเลยครับ อืม เป็นม้ามมากครับพี่น้องม้ามหมูมั้งเนี่ย เป็น เป็นที่ที่นี่ไหม อาจจะว่ามันตับ จังไดคือฮ้อนแท้พี่น้อง คือจังว่าออกมาจากป่าอยู่ บ่แล้วง่ายเด้อครับจากกวาง งานจากกวางเฮ็ดตอนนี้ ทั้งยอดเขาพี่น้อง สองเดือนนี่เด็กครึ่งนึงแหละเหลืออยู่เดือนกว่าพี่น้อง จักเดียวแล้ว <laughs> แบกปูนแบกหินขึ้นพี่น้อง เจ็บหลังพี่น้องเลย ครับน้องทหารต่อยกันครับ น้องเพิ่นแบกจากกวงกับแบกน้ำเพิ่นนะครับจากกวงต่ออยู่ให้เพิ่นน้ำ ผมบอกน้องมันอยู่ว่า แพ้จ่ากวางบ่ได้เด้ จ่ากวางอายุหลายกว่า <laughs> แบกก็เพิ่นทุกรอบหรอกครับพี่น้อง ภาพมันเห็ด เพิ่นว่าใจถึงสอย่างสำเร็จแน่เนาะพี่น้อง แม่นบ่ จ่ากวางก็ว่าคือจังเพิ่นนะครับ เฮ็ดป้ายพี่น้องป้ายโรงเรียน เอาพี่น้องครับ แซ่บนำกันกับจ่ากวางทุกๆมื้อคือเก่า เอาไว้ ให้ทางแม่บ้านมันซีเบิ่งนะจักนิดหนึ่งเนาะ เป็นต้มเปื่อยนะครับเครื่องในหมูรวมๆด้วยกันแต่น้ำจิ้มที่จ่ากวางเทลงไปนี่เป็นน้ำจิ้ม หมูย่าง ไปกันได้ครับพี่น้องแซ่บคือเก่าผักบ่ได้กินหลายปานใดเพราะมันบ่แม่นแนวเข้ากันเนาะ ก็แม่นพวกส้มตำพวกแม่นลาบแม่นก้อยเป็นจุเป็นหยังเนี่ยผักมันสิ ประจำเลยครับพี่น้องครับสุดท้ายของคลิปนะครับพี่น้องครับขอบุญขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้จ่ากวางทุกๆมื้อนะครับทุกๆคอมเมนต์นะครับและก็ทุกๆเมนูที่พี่น้องแนะนำมานะครับเนาะผู้ที่ทาจุ ผู้ที่ทาลาบผู้ที่ทาก้อยกะ ใกล้ถึงมะฮอดแล้วพี่น้องครับเนาะมันเป็นวงรอบนะครับวงรอบเนาะเมนู บ้านๆเฮานั่นแหละวนไปวนมานะครับยามบ่ทันก็เอาแบบใหม่มาเทียบแทนเนี่ยนะครับเนาะก็เป็นปกติประจำมีเวลาว่างเนี่ยก็สิได้ประกอบได้ถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอาบรรยากาศแบบบ้านๆเฮานั่นแหละครับเอามาฝากพี่ตอนน้องทุกทุกท่านนะครับเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเนาะพบกันใหม่กับจ่ากวางชาแนลนะครับสวัสดีครับ